There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh.
มาดูซิเอากระเป๋ามาดูซิ
ไม่เยอะเท่านี้ ของเดียมจะแบบว่าเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยเพราะว่าแล้ว
ไม่เดี๋ยวกูเก็บให้เพราะว่ามึง
คือเดียมจะซีเรียสเรื่องกระเป๋าว่าสมมติแต่งตัวยังไงจะต้องถือกระเป๋าใบไหนอะไรเงี้ยเป็นคนเรื่องมาก
เกะกะ
วันนี้ก็หยิบใบของนิก
เออ
นี่คือนะ
กี้ณฉัตร
เอามาเดี๋ยวนี้
ทำทำไม
ทำไมอ่ะ
มีมีเรื่องอะไร
เราเล่น
มีเรื่องอะไรทำไม
มีเรื่องอะไร เราเราเล่าไปซิเรามีเรื่อง
เอามาเดี๋ยวนี้ทำไม
ไม่มีไม่มีหมั่นไส้
อะไร
อิจฉาทำไมอะไร
เฉยๆเอออยากได้น่ารัก
อ่ะอย่างงี้ก็คือเป็นกระเป๋าที่ได้จากพี่นิกกี้นะคะแล้วก็ใช้บ่อยมากอ่ะมาดูกันข้างใน
อ่ะ
That, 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 that's my, my way. Do it like that and I pay it. Don't be scared, I'm afraid. Just like that, come my way.
ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลัง
เธอก็คงไม่หันมองเอ้ยยังไงก็เป็นเธอ เพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอ ก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอยิ่งอื่นก็ไม่มองหรือว่าสบตา
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรง
คิดว่าสวยมากอะสวย สวยมากอะ สวยนะ จริงเหรอ
ปกติ แล้วแล้วจีบคนเยอะไหมเราอะ
ผู้ช ผมไม่มีผมน้อย คนเดียวผมจีบคนเดียว
ล้อใครอะ
คุณก็รู้ คุณก้อย คุณอย่าไม่รู้ คุณก็รู้ แต่กล้องรู้ไหมกล้องเห็นไหม
ก่อนนอนจ้ะ รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป